สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์บันทึกหน้า 4 ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ 4 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่า ท.ศักดิ์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงค่ำมืดของวันอังคารตามเวลาในประเทศไทยจนกระทั่งตลอดทั้งวันพุธเนี่ยนะครับ คงจะไม่มีข่าวไหนอีกแล้วนะครับที่จะมาร้อนแรงระดับโลกไปกว่ากรณีของแนนซี่เพโลซีซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาที่เดินทางไปเยือนไต้หวันไม่น่าจะมี เพราะอะไรเลยครับเพราะว่าตำแหน่งของเพโลซีนี่ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับเธอคือแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลำดับ 2 ถ้าหากว่าโจไบเดนประธานาธิบดีคนปัจจุบันและถ้าหากว่ากามาลาแฮร์ริสเกิดอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ งานนี้ก็เลยทำให้มังกรจีนเนี่ยถึงกับต้องเต้นผางกันเลยทีเดียวนะครับ บันทึกต่อมาครับ ซ้ำร้ายเนี่ยนะครับยังมีการวางแผนแบบลับลวงพลางอีกต่างหากเพราะว่าตามแถลงการที่ออกมาก่อนหน้านี้ ในแผนการเดินทางของเธอเนี่ยในการมาเยือนเอเชียแปซิฟิกจะมีอยู่แค่ 4 ประเทศเท่านั้นนะครับก็คือสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็มาเลเซีย แต่หลังจากที่ไปเยือนสิงคโปร์ก็แห่กำหนดการมาจุดไฟความขัดแย้งให้โลกเนี่ยร้อนฉ่ากันขึ้นมา งานนี้เราจึงได้เห็นวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นประธานาธิบดีรัสเซียออกมาประกาศว่าจะยืนเคียงข้างจีนทันควันเลยนะครับเพราะว่ากรณีนี้ก็สามารถเทียบเคียงกับกรณีของยูเครนได้เหมือนกันนะครับ บันทึกต่อมาครับ เรียกว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกนะครับซึ่งพี่ไทยโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รวมไปถึงดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยต้องเดินเกมระหว่างประเทศให้ดีนะครับ เพราะว่าต่างก็เป็นมหามิตรด้วยกันทั้งคู่ครับซึ่งพี่ไทยเราก็อยู่ระหว่างเขาควายที่ต้องชั่งต้อง balance ให้เหมาะให้ควรแต่ที่แน่ๆก็คือนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนี่แหละครับคงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับงานนี้ ก็เลยต้องขอเรียกร้องให้บรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยพยายามนะครับอย่าออกมายุแยงตะแคงรั่วแล้วก็สงบปากสงบคำกันบ้างเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ บันทึกต่อมาครับกรณีของเพโลซี่เนี่ยทำให้ข่าวโทนี่วูดซัมในคลับเฮาส์ถึงกับเหงาหงอยไปเลยทีเดียวครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ดูได้อย่างตีธนาธรทุกวันนี้เนี่ยโลกและสังคมก็แทบจะลืมเลือนกันไปแล้วถึงแม้ว่าจะมีการออกมาเต้นแรงเต้นกาในเรื่องต่างๆแต่ก็มีเฉพาะบรรดาแฟนออนไลน์เท่านั้นแหละครับที่ไปเย้ยวเย้ยวไปให้กำลังใจกัน เพราะว่าเป็นไอดอลก็เท่านั้นแหละครับแต่ว่าในหน้าสื่อหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าหน้าทีวีเนี่ยต้องรีบประกาศหาคนหายกันเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทักษิณชินวัตรเองถึงแม้ว่าจะยังมีราคาอยู่ก็ตามเพราะว่ายังไม่สามารถก้าวข้ามได้ทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยและในส่วนของรัฐบาลเองก็จริงแต่นับวันเนี่ยทักษิณก็เรียกว่าอยู่ในช่วงขาลงเรื่อยๆนะครับขนาดคนที่คุ้นเคยอย่างไพศาลพืชมงคลซึ่งเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยยังโพสต์เลยนะครับบอกว่า สังขารไม่เที่ยงครับดูสีหน้าท่าทางก็รู้แล้วล่ะครับว่าน่าห่วงควรจะไปหาหมอแล้วก็ฝึกเจริญอานาปานสติด้วยก็จะดี ที่สังเกตได้ชัดเนี่ยนะครับก็คือความไม่อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะครับ ไปประกาศกับคนเสื้อแดงที่จัดงานวันเกิดล่วงหน้า บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะกลับมาหรือแม้แต่คนที่ใกล้ชิดแล้วก็เครือญาติจัดงานให้เนี่ยก็ประกาศว่ากลับแน่นอน แต่ล่าสุดนี่ครับกลับมาบอกว่าจะกลับปีไหนกลับอย่างไรจะให้ลูกสาวเนี่ยเป็นคนพูดว่าจะกลับเมื่อไหร่ พลิกตลบยิ่งกว่ากรรมาธิการที่ตัดงบกองทัพอากาศไม่ให้ซื้อ F-35A ด้วยซ้ำไปและสุดท้ายเป็นยังไงครับ ในการอุทธรณ์กลับอนุมัติให้ซะอีกแต่อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณ ชัดแจ้งจากนายใหญ่แล้วว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแพทองธารชินวัตรเท่านั้นเพราะถ้าหากว่าลูกสาวจะชี้นำและกำหนดได้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นผู้นำประเทศเท่านั้นแหละครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวหวยดิจิตอลก็แล้วกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะมีการตีปี๊บแสดงความดีอกดีใจกับยอดขายที่ถล่มทลาย แบบทำลายสถิติแทบจะทุกงวดนะครับชาวบ้านร้านถิ่นเนี่ยเขาก็สงสัยกันเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะแก้ไขในเรื่องการรับเงินรางวัลกันสักทีหนึ่งนะครับเพราะนี่ก็ผ่านมาไม่รู้ว่าจะกี่งวดต่อกี่งวดแล้วนะครับ งานนี้ลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะที่เป็นประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะเร่งชี้แจงแถลงไขออกมาซะดีๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะถูกกล่าวหาว่าเลือกปฏิบัติเพราะเท่ากับว่าล็อกและเอื้อประโยชน์ด้านข้อมูลให้กับกรุงไทยที่มีกฤษดาจีนาวิจรณะปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยนั่งเป็นประธานกรรมการธนาคารอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ ต้องบอกว่ากรุงไทยเนี่ยถือว่าเป็นแบงค์ที่มี Data มหาศาลเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะแปลงร่างไปทำกำไรมากที่สุดในระบบของธนาคารพาณิชย์ของไทยในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ